ตอนนี้จะมาถึงแถวที่เก้านะคะ พอจบแถวแล้วใช่ไหมคะ ก็จะแทงที่หลักตรงนี้นะคะ ป้าเคยบอกแล้วนะ เวลาจบแถวทุกครั้ง ถ้าไม่อยากให้มันเอียงนะคะ ก็ขยับมาหลักหนึ่งนะคะ ป้าก็จะแทงตรงนี้แล้วก็ดึงรอหอขึ้นมานะคะ ส่วนสีขาวป้าทิ้งไว้ตรงกลางนะคะ ทิ้งไว้ตรงกลางระหว่างสีขาวสองฝั่งนี้นะคะ ป้าจะทิ้งไว้ตรงนี้ เนี่ยแถวแถวนี้นะคะ เดี๋ยวพอแถวเพิ่มไปอีก สามสี่ แถวแล้วป้าถึงจะใส่สีขาวอีก หรือว่าบางคนถ้าใครรำคาญจะตัดทิ้งไปก่อนก็ได้นะคะ ก็ดึงรอหอขึ้นมา เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่สาม คราวนี้แถวนี้จะเป็นแถวที่ขยายอีกแถวเดียวก็เสร็จเลยนะคะ จะขึ้นโซ่ไปสามก่อน เสร็จแล้วส่วนที่ขยายนะคะ ก็คือจะลง F เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะ โซ่สามกับ เอฟ หนึ่งเนี่ย เป็นลายเดียวกันนะคะ เป็นติดกันก็คือเป็น V แบบนี้นะคะ ก็คือลงที่หลักแรกเลย ลงที่หลักที่ดึงรอหอนี่แหละ นี่นะคะ เสร็จแล้วส่วนหลักที่เกี่ยวหน้านะคะ ก็แยกหลักไปเหมือนเดิมนะ เกี่ยวหน้าที่แยกหลักก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขามันจะไม่ติดกันนะ ถ้าเป็นหลักเดียวกันเกี่ยวหน้าเนี่ย ขามันจะติดกันแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ติดกันก็คือเราก็เกี่ยวหน้าไปหลักใครหลักมันแบบนี้นะคะ แยกหลักไปเลย นี่ก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้คือตรงที่เราจะเพิ่มนะคะ ก็คือเป็น F ตัวนี้นะคะ ขาติดกัน ติดกันก็คือเราจะลงบนหลักเดียวกัน ติดกันแต่ไม่มีโค้งๆแบบนี้ โค้งๆแบบนี้คือสัญลักษณ์เกี่ยวหน้านะคะ ถ้าเป็น V แบบนี้ก็คือลงบนหลักไปธรรมดาแบบนี้นะคะ ลงบนหลักเป็น V ไปธรรมดาแบบนี้ ส่วนตัวถัดไปเนี่ยเกี่ยวหน้านี้นะคะ ก็คือมีโค้งๆก็คือเกี่ยวหน้า นี่นะคะก็เกี่ยวหน้าไปสองแล้วก็ลง วี สอง เกี่ยวหน้าสองแล้วก็ลง วี สอง แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแถวนี้ก็คือจะได้ความกว้างของตัวหมวกแล้วนะคะ เราก็ถักมาถึงแถวที่เก้าแล้วนะคะ พอถึงแถวที่เก้าแล้วนะ จากนั้นไปแถวที่สิบ เป็นต้นไปก็จะเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็คือเราจะแยกตรงนี้ออกจากกันนะคะ ตรงนี้คือที่เราเพิ่มไว้ หลักเดียวกันนะคะ ก้นมันติดกันแบบนี้ก็คือเป็น V นะคะ ลงบนหลักเดียวกันก็คือแถวนี้นะ นี่นะคะ ตรงนี้คือโซ่สาม โซ่สามแล้วก็ลง F ไปอีกหลักหนึ่ง แล้วก็เกี่ยวหน้าสอง เกี่ยวหน้านี้ไม่มีปัญหานะ เพราะแยกเป็นหลักใครหลักมันไปแล้วนะคะ ส่วน F สองครั้งเนี่ยลงบนหลักเดียวกัน พอแถวต่อไปเราจะแยกนี่นะคะ พอแถวต่อไปก็แยกออกเป็นหลักใครหลักมันนะ นี่ แล้วก็แยกออกเป็นหลักใครหลักมัน แล้วจากแถวสิบมาเป็นต้นไปเนี่ยก็คือถักเหมือนกันเลยนะคะ เราก็แค่ถัก F สอง เกี่ยวหน้าสอง F สอง เกี่ยวหน้าสอง ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จุดที่สลับสีอ่ะให้สลับวางกันแบบเนี้ย สลับวางกันแบบเนี้ย แถวนี้ลงตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ พออีกเว้นไปอีกสามแถว แล้วแถวที่สี่ค่อยมาลงตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ สลับวางกันไปเรื่อยๆ แล้วก็เว้นไปอีกสองสามแถว แล้วค่อยมาลงตรงนี้ ตรงนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะ วิธีสลับสีก็อธิบายไปแล้วนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเขียนแพทเทิร์นแถวที่สิบก่อนนะ แถวที่สิบก็จะเป็นโซ่สาม แล้วก็ตัว F นี่ก็จะอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไม่ใช่อยู่เหมือนเดิมตัว F ตอนแถวแรกมันติดกัน ตรงตอนนี้ย้ายออกจากกันนะคะ แยกออกจากกัน แล้วก็จะเป็น F เกี่ยวหน้า F เกี่ยวหน้า แล้วก็ F F แบบนี้นะคะ F เกี่ยวหน้า แล้วตรงนี้พอถัดไปอีกก็จะเป็น F เกี่ยวหน้า F เกี่ยวหน้า สอง F แล้วก็ F ลงบนหลัก สอง F นะคะ ไปเรื่อยๆเลย แถวที่สิบ ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แถวนะคะ ป้าถักไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด แถว คือแถวที่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันแล้วแต่เราต้องการนะว่าเราต้องการแบบหมวกยาวขนาดไหนใส่ทั้งใบเลยไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ลองไปสวมดูเอา ของป้าจะเป็นหมวกหมวกแก๊ปนะ ใส่ประมาณครึ่งใบประมาณนี้ค่ะ คราวนี้แถวจบนะคะ แถวจบแถวที่ยี่สิบสองนะ แถวที่ยี่สิบสองก็จะทำลดให้ตรงส่วนที่ใหญ่ๆเนี่ยให้มันลดลงมานิดนึงนะคะ ก็คือ จบแถวก่อนนะ ก็ดึงรอหอขึ้นมา เสร็จแล้วดึงขยับมาอีกหลักนึงนะคะ ดึงขยับมาอีกหลักนึงเป็นหลักที่เกี่ยวหน้าเลยนะคะ ตอนแรกเราดึง ตอนแรกเราดึงตรงนี้ใช่ไหม นี่นะคะ ปกติเราจบตรงนี้ จบหัวของหลักที่สองแบบนี้ใช่ไหมคะ ดึงรอหอเข้ามา เสร็จแล้วคราวนี้เลื่อนมาอีกห่วงหนึ่งนะคะ แล้วค่อยขึ้นโซ่สาม โซ่สามแล้วพันหัวเข็มเสร็จก็เกี่ยวหน้า ลายเกี่ยวหน้าเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ สองเกี่ยวหน้าเนี่ย สองครั้งเนี่ยเอาไว้เหมือนเดิม แล้วลายที่ลดลงไปก็คือ F สองครั้งนี้นะคะ F สองครั้งเนี่ยลงไปเกี่ยวขึ้นมา แล้วก็ลงหลักอีกหลักหนึ่งเลยนะคะ ลงไป เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ดึงลอดหมดสามห่วงแบบนี้ แล้วก็ลอดอีกทีหนึ่งก็คือสองหลักเนี้ยยุบให้เหลือหลักเดียวนะคะ ส่วนหลักเกี่ยวหน้าเอาไว้เหมือนเดิม หลักเกี่ยวหน้าสองหลักนะ เสร็จแล้วสองหลักนี้ยุบให้เหลือหลักเดียวพันหัวเข็มเสร็จแทงลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาไปหลักถัดไปแทงลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วดึงลอดหมดสามห่วงนะคะแล้วก็ดึงอีกทีหนึ่งสองห่วงแบบนี้นะคะทำแบบนี้ไปจนรอบเลยค่ะเราจะลดลงลดหลักลงนะคะมันจะเหมือนกับแถวที่ นี่นะคะมันจะคล้ายๆกับแถวที่เก้าแถวที่เก้าเราเป็น V คือเพิ่มใช่ไหมเราแถวที่สิบเนี่ยจะเป็นแถวที่ยี่สิบสองเนี่ยจะเป็น A ก็คือเวลาเราลดก็จะใช้ A เวลาเพิ่มจะใช้ V นี้นะคะเราก็จะถัก เกี่ยวหน้า สอง A เกี่ยวหน้า สอง A แบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบเลยค่ะป้าถักมาจนครบรอบแล้วนะคะเติม A ลงไปตรงนี้จนครบรอบแล้วนะ รอบหัวเนี่ยก็จะหุบเข้านิดนึงนะคะประมาณนี้นะนี่ก็จะได้ประมาณนี้ก้นก็จะใหญ่กว่าตรงนี้นิดนึงนะคะทีนี้ที่ป้าที่ป้าคิดมาเนี่ยคือมันพอดีรอบหัวป้าแล้วแต่ทีนี้ถ้าของใครที่พอถักถึงแถวนี้แล้วนะคะใครที่มันมันเล็กเกินไปมันฟิตเกินไปก็ถอด A ออกนะคะอาจจะเป็น อาจจะเป็นเกี่ยวหน้าอาจจะเป็นสองช่องเกี่ยวหน้าไปก่อนหนึ่งแล้วตรงนี้ก็ เอฟ สอง ไปก่อนแล้วก็เกี่ยวหน้าอีกสองแล้วค่อย A อย่างนี้นะคะ เอ หนึ่ง เว้นช่องหนึ่ง เอ หนึ่ง เว้นช่องหนึ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่มันลดเยอะเกินไปนะ สำหรับคนที่พอดีแล้วนะคะคราวนี้ป้าก็จะ ถัก ถักจบก่อนนะคะแล้วก็จะถักเป็น X นะคะเก็บอีกสองดึงรอหอก่อนค่ะดึงงานมาชิดกันแบบนี้นะคะแล้วก็โซ่หนึ่งทุกครั้งที่ถัก X ก็ต้องโซ่หนึ่งก่อนนะคะอันนี้นี้ป้าลืมเขียนเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะคะ โซ่ห้าแล้วทำเป็นวงกลมแล้วพอจะขึ้นแถวที่หนึ่งก็คือโซ่หนึ่งก่อนแล้วก็ค่อย X เจ็ด นะคะป้าลืม คือทำจนเป็นความเคยชินแล้วถ้า แล้วก็เลยลืมอธิบายถ้ามือใหม่มาดูก็จะอาจจะถักผิดเนาะ ใส่โซ่เข้าไปด้วย โซ่หนึ่ง โครเชต์มาแล้วเวลาจะขึ้น X ถ้าเราจะถัก X แถวหนึ่งเราก็ต้องขึ้นโซ่หนึ่งก่อนใช่ไหมถ้าจะเป็นลาย T ลาย T ก็คือลายพันหัวเข็มแบบเนี้ยแล้วก็ลงไป แล้วก็ดึงลอดหมดอย่างเงี้ยลาย T ถ้าจะเป็นลาย T ส่วนใหญ่เวลาขึ้นแถวเขาก็จะขึ้นโซ่สองใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเป็นลาย F ลาย F ก็ที่เราใช้กันเนี่ย พันหัวเข็มแล้วถอดออกเราก็จะใช้โซ่สามเวลาขึ้นแถวคือความสูงอ่ะมันจะเท่ากันถ้าเป็นลาย X เนี่ยความสูงก็คือหนึ่งโซ่ เราก็จะถัก X แบบนี้แหละไปเรื่อยๆ สามถึงสี่ แถวแล้วแต่เราเลยนะคะเพราะว่าตรงนี้เป็นตรงส่วนขอบหมวกแล้วนะคะเพราะว่าเราได้ความกว้าง ความยาวอะไรครบเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะถัก X แบบนี้ตรงส่วนขอบเนี่ยมันแล้วแต่ใครชอบนะขอบใหญ่ขอบเล็กถักได้เลยค่ะของป้าก็จะประมาณ สองถึงสาม แถวค่ะ